สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้ป้านัทจะทำ เอ่อคัสตาร์ดไปทำไส้ขนมปัง ก็ส่วนผสมของคัสตาร์ดของป้าก็จะมีแป้งข้าวโพด นม ไข่ไก่ แล้วก็อันนี้ป้าจะใช้โยเกิร์ต แล้วก็น้ำตาลทราย นมป้าใช้เป็นนมแบบพร่องมันเนย ป้าก็เลยต้องเติม เอ่อเนยสด อันนี้เนยจืดนะ แล้วก็ อันนี้ก็คือเอ่อวานิลาผง เป็นเนยจืด ป้าใช้เนยจืดดังนั้นป้าเลยเลยเติมเกลือไปอีก นิดหน่อย ป้าจะเทส่วนผสมลงในหม้อก่อน น้ำ น้ำตาลทราย นม ก็ เกลือ ตามด้วยโยเกิร์ต ส่วนไข่ป้าจะตีก่อน ตามด้วยวานิลาผง ป้าใส่ไปสอง สองช้อน สองช้อนชา พูนๆ แล้วก็ แป้งข้าวโพดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปละลายก่อนก็ได้ เพราะแป้งข้าวโพดนะมันโดนน้ำมันก็ละลาย แล้วก็ไม่ค่อยจับตัว มัน มัน มันจะไม่จับตัวกันเป็นก้อน เราสามารถที่จะใส่ลงไปในหม้อได้เลย หลังจากนั้นป้าก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างเนี่ย คนให้มันเข้ากันละลายดีก่อน ก่อนที่ป้าจะเปิดเตา คนไปเรื่อยๆ วันนี้ป้าใช้โยเกิร์ต เห็นหรือเปล่าเอ่ย โยเกิร์ตวานิลา เอ่อ ปกติเวลาเราทำ เอ่อ คัสตาร์ดครีมอะ เราจะไม่ใช้โยเกิร์ต แต่ป้าใช้ ลองใช้โยเกิร์ตดูแล้วป้ามีความรู้สึกว่า เออ มันอร่อย มันนุ่มนวลดีก็เลย ก็เลยใช้มาเรื่อย พอส่วนผสมป้าละลายดีแล้ว ป้าก็จะเปิดแก๊ส เปิดไฟ เปิดไฟสูงสุดก่อนให้เตาร้อนซะก่อนแล้วค่อยลดไฟลงมาเป็นไฟอ่อน ไฟต่ำ ส่วนเนยป้าจะใส่ทีหลังตอนก่อนที่ป้าจะยกลงก่อนที่ ส่วนผสมของป้าข้นดีแล้ว แล้วก็ป้าจะยกลงป้าถึงจะได้ใส่เนย ถ้าเกิดว่า เอ่อ ใช้นม เอ่อ นมที่มีไขมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้เนยก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องใช้เนยก็อร่อย อืม แต่นี่ป้าใช้นมพร่องมันเนย แล้วมันใสมากเลยก็เลย เออ ใส่เนยมันจะได้มันวาวดูน่ากินนิดนึงอะไรประมาณนี้ เตาบ้านป้าร้อนช้ามากเลยอ่ะ มันเป็นรุ่นเก่ามากเลย ป้ากวนมาสักพักหนึ่งเริ่มข้นแล้ว พอข้นแล้วป้าก็จะใส่เนยลงไป แล้วก็ พอเราใส่เนยลงไปก็คนแล้วปิดเตาได้เลย คนให้เนยละลาย แล้วก็ปิดเตา แล้วป้าก็จะเอาไปเทใส่ เอ่อ ถ้วยหรือภาชนะ แล้วก็พักให้เย็น เก็บไว้ในตู้เย็น ให้มันเย็นสนิทแล้วป้าถึงจะออกมาทำไส้ขนมป้า หลังจากที่มันเย็นตัวลงป้าก็จะเอาพลาสติกแรป ปิดหน้าไม่ให้หน้าแห้งแล้วก็ เอาไปใส่ตู้เย็น จริงๆแล้วเอ่อคัสตาร์ดครีมเนี่ย เราทำตามใจเราชอบ เราชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้น อืม อย่าง อย่างป้าเนี่ยชอบที่จะใส่โยเกิร์ต เพราะว่าป้ามีความรู้สึกว่าเวลาเราใส่โยเกิร์ตแล้ว รสชาติมันออกนุ่มๆ อืม แต่เรื่อง เรื่องเนย ถ้าใช้นม ถ้าใช้นม เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ นมที่มีไขมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่จำเป็นต้องใช้เนย แต่วันนี้ป้าใช้นมจืดแบบพร่องมันเนย ศูนย์จุดห้า ป้ามองว่ามัน มันอาจจะไขมันมันอาจจะน้อยไป เนี่ยป้าใช้เนยนะ มันยังไม่วาวเลย บางคนก็ชอบให้มันวาว แต่อย่าลืมนะ เลี่ยงอันไหนได้เราก็ต้องเลี่ยง เราต้องนึกถึงสุขภาพด้วย อร่อยปาก แต่สุขภาพแย่มันก็ไม่ไหว มันจะต้อง balance ไปด้วยกัน ดังนั้น ถ้าไม่จำเป็นต้องใส่ เราก็ไม่ต้องใส่ ส่วนไหนที่ลดได้อย่างน้ำตาล ถ้าใครหวานน้อยก็ใส่น้อย ถ้าใครชอบหวานมากก็ใส่มาก แต่ต้องคำนึงถึงสุขภาพด้วย เอ่อ คลิปนี้ป้านัทก็ ขอ จบแค่นี้ก่อน แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปป้านัทก็อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วย เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า